อ่าสวัสดีครับแม่น้องพุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มันแสดงความยินดีนํพอดีมื้อนี้แม่น้องพุ่มกับมาเผาศพคนตาทวด
ครับผม
ครับ
อ่าก็พอดีแวะเวียนมาให้สัมภาษณ์พร้อม
ครับ
เนาะ
แม่นครับ
ซึ่งเลขน้องพุ่มกับเขา0405เป็นได
โว้ยเต็มเต็มบ่ต้องกลับครับ
เลขฝันว่าคนมีมีคนมาเว้าใส่หูกับอีก
หนึ่งห้าสาม
153เข้าบนล่างเลยงวดนี้แม่นบ่
ครับผม แม่นครับ
จ้า
โอ้ยเข้าจังคักงวดนี้เลขแม่น้องพุ่มก็ได้แต่ว่าถามว่าแม่น้องพุ่มซื้อได้บ่บ่ได้ซื้อ
เป็นอย่าง
เป็นหยังกี้ถามเพิ่นแล้วบางหนึงเพิ่นบอกว่า
ครับ
โอ้ยวนวีวนว่ายทั้งไอ้
อย่างงาน
เออ
อ๋อ
เอาไงว่าทั้งยากน้ำผู้ตายทั้งยากน้ำปูทวดตาย
ครับ
ครับผม
ก็เลยบ่มีเวลาฮอดที่ได้ไปหาซื้อหยิบจับลอตเตอรี่
ครับ
ครับผม
เลยบ่ได้จักบาทงวดนี้เป็นตะเลียตนซะ
อื
เออแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
ม ครับ
งวดหน้าก็ยังมีแต่ว่าก็ค่อยพินิจพิจารณาไปเบิ่ง
ครับ
เนาะ
ครับ
อ่า แล้วแล้วมันว่างานแล้วแล้วแล้วเพิ่นเผามื้อนี้พอดีเห็นบ่
และ เผาเผามื้อนี้จ้าแต่ว่า
อืม
ยังบ่ทันได้แล้วดอกเพิ่นก็สิอันเฮ็ดดีอิหยังอีกอยู่
โอ้เป็นงานเฮ็ดดงงานเฮ็ดดีต่อไปอีกอยู่เนาะก็สิใช้เวลาอีกหลายมื้ออยู่แม่นบ่
อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ ให้ค่าขนมเทวดาหน่อยก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้ให้ให้หลังการถ่ายทำ
บอกโอเค
เออ อ่าให้หลังค่อยให้หลังการถ่ายทำโอ้ยเพิ่นได้หลักเก้านี่คือคักแต่เนาะ
แม่นอยู่อืม
หลักเก้านี่แจกอย่างเดียวเนาะช่วงนี้เนาะมื้อแลงว่าสิไปเลี้ยงข้าวต้มว่าซั่นเด้มื้อแลง
ได้เลยดิ
ฮะ
กระกระติกน้ำห้อนที่รับปากกับอาจารย์เขมิ้นลึกลับที่ให้ใครมาศูนย์ห้าเม็ดเดียวอ่ะ
บ่ ศูนย์ห้าไม่เดียว
ไปซื้อมาแล้วกระติกน้ำห้อนล่อสิ
ไปซื้อมาแล้วติ๊กน้ำฮ้อน
ล่อเสียวไปถวายครับ
บ่เอามาเปลี่ยนกับติ๊กน้ำฮ้อนเก่าผมไปก็ได้แล้วนี่ได้อยู่นี่
เอาบาทนี้เขา
อะเป็นไดบัดนี้แม่น้องพุ่มเนาะญาติพี่น้องเฮาถือน้ำลายบ่ว่าเพิ่นในส่วนเลขอ่า35แล้วก็05เฮา
เอ่อหนูก็บ่ได้เน้นไปที่อันนี้นะ แต่ว่าฝันน่ะฝันแม่นแม่นจนเสียดายพู้นล่ะ
โอ
เสีย้ดายว่าโอ้คือมีคนมาบอกคักแต่แต่ว่าบ่เอานะบ่ได้เอา
เอาว่าเพิ่น
ลืมเลขตัวนี้ไปเลยจั่งซี้นะ
อืมในส่วนของพุ่มก็ให้05กับ15มาอยู่แต่
ครับ
ครับ
ว่าบัดนี้เพิ่นไปเน้นหนักทั้ง
ครับ
04 เนาะ
แมนครับ
ก็ก็ก็เลยบ่ได้พลาดโอกาสไป
จ้า
ครับ
ครับ
จ้า
เนาะ
ครับ
อ่าจังซี่ละวาสนาคนเฮามันบ่คือกันเด้
ครับ
ได้มาอยู่แต่ว่าเฮาหังบ่ได้ก็มีคือโตผมเองนี่เห็นบ่
ครับ ครับ
05ได้มาเต็มๆผมหังซื้อบ่ได้
อืม
ครับ
ซื้อบ่ได้ติ
อ่า
อ๋อ
บัดนี้มาซื้อ05ในลอตเตอรี่ก็ซื้อได้อยู่
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ได้เนาะ
ได้อยู่
แต่มันไปออกเลขบนนี่สิเฮ็ดจังไดนั่งจงโปงอยู่เดี๋ยวนี้น่ะหายาดมไม่ค่อยอีกทำไม
แต่ว่าพูดถึงตัวเลขน้องภูมิเนี่ย
อ่า
ที่ว่าน้องภูมิจับ04แล้วก็มี05นำแม่นบ่
ครับผมครับ
ผมบ่บ่แตะเลย04
เอ้าคือวางซั่น
ก็เลข4ปู่ดำเอาไปท่วงน้ำแล้ว
โอ
ผมก็เลยบ่แตะ 04
้ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนี่ต้องเอามาประกบประกอบกัน
แม่นแม่นครับ
หลายอย่างหลายแนวเนาะอันนี้ก็บ่เป็นหยังอ่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้ แต่ว่าสำหรับอ่ งวดนี้เนาะเฮาก็สิมาถามแม่น้องภูมิว่าเมื่อใดสิให้น้องหยิบลอตเตอรี่อีก
ครับ ครับ
น่ะเนาะ
อันงวดที่ว่าหยิบ005อั่นต้นงวดเลยเดะจ้ะมื้อที่ว่าน้องแล่นไปตลาดน่ะที่ว่าหนูว่าไปซื้อน่ะ
เออ นั่นเด้
อืมครับศูนย์ห้าเนาะ
005 แหม
บ่แต่มี FC น่ะเพิ่นบอกอยู่ดีว่า
ครับ
ด้ามหกหางนี่ แม่ซื้อไว้เบิดแล้ว
อ่า
อ่าว่าเลขน้องภูมิหกหางนี่เป็นหยังสิบ่กล้าซื้อ
โอ
ซื้อไว้เบิด
้
คุณแม่ซื้อไว้เบิดเลย
ครับ ครับ
จ้า
มีมีหลายท่านหลายคนบอกอยู่
อ่าจัดไปเรียบร้อยแล้ว
แมน
เอา
อืม
ถ้ากอาจารย์ผู้ใดโชคได้ใจก็สิได้ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันให้ค่า
ครับ
อ่าขนมข้าวต้มน้องภูมิอยู่ดอกวันนี้ก็ได้เนาะสิได้น้อยได้หลายอันนั้นก็บ่ได้ว่ากันดอกอันก็ได้
ครับ ครับ ครับครับแม่นครับ
เออน้ำจิตน้ำใจ
ค่ะ
อันนี้ก็ได้แต่ว่าอันเดี๋ยวนี้อยากถามว่าที่ให้น้องภูมิหยิบมือใดอีกสิเกี่ยวแต่เลขอย่างเดียวที่เว้ากับผมนี่บ่ติงคิงบ่ได้เลย
อืม
บ่มีอย่างอื่น
เออบ่มีอย่างอื่นโดยเด็ดขาด
เดี๋ยวถ้าถ้าไปตลาดแล้วพ่อพ่อเลขนี่อาจสิแกหยิบเลยก็ได้เพราะว่างวดเมื่อกี้แกก็แล่นไปหยิบเองจั่งซี้นะ
อืม อืมเอาเอาจังซี่อย่าคุ้มแกหยิบกันสมมุติว่าแกหยิบให้ตอนใดเฮาก็สิค่อยสิไป
อืม
จ้า
สัมภาษณ์เนาะ
จ้า
ก็ให้ว่างวดนี้ก็เข้าบนเข้าล่าง
ครับ
เลขแม่ก็เข้าบนเนาะ
ครับ
เลขแม่เขาล่างเลขแม่เขาล่าง
เลขลูกก็เข้าล่าง โอ้เลขแม่เข้าล่างเนาะเข้า53 เลขลูกไปเข้าบน
หาสามตรงๆเลยจ้า
นั่นเห็นบ่มันเปลี่ยนสั้น
แต่ว่าบ่ได้เน้นบ่ได้เน้นมื้อโค้งสุดท้ายก็บ่ได้ถ่ายเนาะมื้อเมื่อวานนี่ค่ายาก
อืม อืม อา
เมื่อวานนี่
โอ้ยเมื่อวานนี่เสียดาย
คันแม่นได้ไปถ่ายอีกก็คือสิได้บอกอยู่ดอกเนาะ
เออ เอาเฮาก็บอกแต่ไหนแล้ว เลขน้องภูมิก็ติด
จ้า บ่แม่น153หั้นแหม
โอ้หนึ่งโอ้ 153ก็
คิดอยู่เดะมันสิออกตัวนี้จั่งซี้แหม
เอ้า153ก็มาทายอยู่นี่เจ้าก็ว่า153 เด้
บ่ล่ะถ่ายอยู่พู้น
อยู่บ้าน
ทายอยู่ไสฮะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
มื้อดึกๆหั้นน่ะ
มื้อนั้นมันไปกลางคืนดึกๆ
มือเด็กเด็กมือเด็กเด็ก
บ่โอ
แม่น
้นั่นบ่
แม่น
อืมๆน่ะเห็นบ่อ๋อก็บ่เป็นหยัง FC ผู้เพิ่นได้ก็สิมีดอกติผู้โชคดีค่อยได้ดิ
มีมีมี
คนเฮามันบ่มันบ่ประจวบเหมาะถูกเลขพร้อมกันทุกคนปานนั้นเด้
แม่น
แมน
จ้า
ครับ
แมน
เจ้ากับข่อยเป็นผู้ไปเอามาได้เลขมา05ก็ยัง
แม่น นั่นแล้วเออ
ยังบ่ได้ แม่นบ่ซั่น
ครับผม
เจ้าก็ยังได้หลักเก้าข่อยก็ยังได้ไป
ฮะ
ไอ้ฝังหัวเก้าหลักเฮ็ดจั่งใด
ขนาดไปนำกันเนาะ
ขนาดไปนำกัน
เออ
ว้าไปเอาอะไรมา อะไรเนี่ย
จังมือนั่นไปหาแม่น้องภูมิน่ะ
แว่นตา
ครับ
กาได้เว้าความฝันของบุญน้ำโจกอยู่ว่า ขอโทษด้วยครับ ได้อุจจาระใส่น้องภูมิกับแม่น้องภูมิมาสั่น
อื
อา
อ่าก็เลยคิดว่าเลขน้องภูมินี่มาแท้ๆงวดนี้แต่บ่รู้สิเป็นตัวใด
ม ครับ
อะฮะ
อ่า
ครับ
ได้อุจจาระใส่แม่น้องภูมิกับน้องภูมิเลยล่ะ
อา
ครับ
อา
เออเลยว่าอุ้ยเลขน้องภูมิมาแท้ๆแต่จักสิเป็นตัวใดเลยไปเข้าศูนย์ห้า
บ่
ครับ
อ่าเข้าตรงๆเข้าศูนย์ห้า
แล้วก็มี FC หลาย ๆ ท่านที่โทรมาว่าฝันเห็นน้องภูมิ
อา
อืม
ฝันเห็นน้องภูมิฝันว่าไปชี้เลข นอกจากอ่านอกจากพ่อสวนแล้วมีอีกหลายมีอีกหลายท่านที่ที่ฝัน
อา
ฝันเห็นน้องภูมิแล้วก็มีตัวเลขที่เกี่ยวอยู่กับเพิ่นแหละแต่ว่าที่ไหนได้ ฝันเห็นน้องภูมิเลขน้องภูมิเข้า
อะฮะ
ครับ
อื ม
เลขที่น้องภูมิให้อยู่ที่บ้านเนี่ยเข้าอยู่นี่ครับบ่ได้เข้าอยู่นำเพิ่น
บ่ โอ้คันคันคันฝันเกี่ยวเห็นกับขี้นี่เว้าซื่อแล้วอายอันนี้ก็ก็เว้าเลอะเทอะแหน่จักหน่อยคันฝันเกี่ยวกับขี้นี่ เป็นสิ่งดี แต่ว่าซึ่งที่จริงเรื่องจริงนี่บ่เป็นเรื่องดีเนาะ
ครับ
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 อ่า แล้วบัดนี้คันฝันว่าได้เล่นขี้เล่นหยังเพิ่นได้เงินได้ทองนี่โดยส่วนมากคนจัง
โอ
ครับ
ซั่นก็แปล้ว่า อ่า บุญนำโชคนี่
ครับ
ถือว่าฝันได้ดีเนาะฝันฝันแม่นอยู่เนาะ
ครับ
ครับ แม่นแม่น
งวดที่มานี่ฝันว่ามาขี่ใส่ข่อยแหน่เด้อ
เดี๋ยวทางสันเดี๋ยวแรงนี่สิไปซื้อบักขามมากินอ่าซื้อบักขามซื้อบักย่อม
เออ
ครับ
มากิน
เออ
เอา
ค่อยสิได้ฝันว่าได้ขี่
มาแม่มาแม่
บัดนี้
เออ
เดี๋ยวมาถามในส่วนของแม่น้องภูมิ ความฝันที่ว่ามีคนมากระซิบเนี่ย ตอนนั้นนี่แม่น้องภูมิคิดบ่ว่าเอ๊ะคนที่มากระซิบเฮานี่น่าจะเป็นไผจะเป็นญาติพี่น้องหรือจะเป็น
เป็นคือจั่งเจ้าเจ้าเรือนเจ้าบ้าน แบบว่าบ่ได้นอนอยู่บ้านเจ้าของแหมจ้ะ
ครับ
เห็นโตเพิ่นบ่
นอนอยู่บ้านญาติบ่เป็นผู้ชายเดะ
โอ้เอ้า
ฮะ
ในช่วงนั้นคุณตาตายไป
ตาบ่
บ่จ้าปู่ปู่บ่ทันได้ตายจ้ะ
โอ้คุณ คุณปู่ยังบ่ทันตายแม่นบ่
บ่จ้ะ
เอ
โอ้โอ้โห
ว้าว
อ
โชว์แล้ว
อยากกินนมน้องอยากกินนมน้อง
ดำนมโชว์แล้วน้องภูมิอะ
เออๆๆเออมันก็
เอาไปเอามากินแต่ตอนไหนนี่นมไผนี่
เออ บ่บ่นมนมใหม่ๆนี่ล่ะ
บ่
กินได้กินได้กินได้
เออกินได้
บัดนี้อั่นจั่งซี้แม่นบ่ค่ะนอน ฝันว่าหนึ่งห้าสามเด้อว่าซั้น
อา
เสียงผู้ชาย
หนึ่งห้าสามเด้อเสียงผู้ชาย
บัดนี้พอพอสะเดิดตื่นขึ้นมาจำความฝันเจ้าของได้ก็เลยจำไว้ว่าป๊าดคือเขาเจ้าคือให้เลขคักแท้
อืม อา
เรือนเรือนเรือนญาติกันนี่ล่ะเรือนเบลนี่แหม
ครับ ครับครับ
ไปนอนนำเพิ่นมื้อนั้น เอ้า
อืม
เพิ่นคือเพิ่นอยากบอกเลขบ่นี่วะ
ครับ
คิดในใจนะ
อืม
บัดนี้ก็เลยอื้อเลขตัวนี้งามหรือสิออกตัวนี้บัดนี้ก็เลยบ่ได้เว้าย้ำอีกจั่งซี้แหมจ้า
ครับ ครับ อืมบัดนี้เพิ่นมาในลักษณะจั่งซี้นี่ ถ้าเพิ่นเคยมาแล้วเพิ่นสิมาอีกเดะ
จ้าอาจสิเป็นไปได้
โดยตามแล้วเนี่ยแต่ว่า
เดี๋ยวมื้อแลงสิลองนอนอยู่เรือนแกอีกอยู่เพื่อเพื่อฝัน
แต่ว่าในส่วนของเรานี่ ต้องต้องซอยเดะก็คือซอยเพิ่มบารมีให้เพิ่นครับ
จ้า
อืม
นั่นก็คือเดี๋ยวลองไปทำบุญ
ครับ
จ้า
นะแล้วก็เราทำบุญแล้วก็อธิษฐานจิตระลึกถึงเพิ่นนั่นล่ะอาจสิ
ครับ
จ้า
บ่รู้ชื่อรู้เสียงแต่ว่าเราก็สามารถที่จะอ่า
ครับ
นึกถึง
นึกถึงได้
ค่ะ
ครับนี่สิเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สิซอยเพิ่น
ครับ ครับ
เนาะเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภเรา
ครับ
แฮ่งเราซอยเฮ็ดบุญให้เพิ่นเสริมบุญบารมีให้เพิ่น
ครับ
เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ
กิ๊กกิ๊กเลขออกตัวใดลูก
แม่นดิบัดเนี่ยเลขแม่นกว่าเก่าอีก
ฮะ
ครับ
เนาะ
เลขออกตัวใดก่อน
เว้าถึงแม่นบ่แม่นน่ะบ่ว่าสิเป็นเลขน้องว่าน่ะสะ43น่ะ
ครับ
มันก็เฉียด53คักเฉียดคักเฉียดแน่
ออกลาวกับน้อยไปจักรอบ
เว้าถึงเล่าวกันน้อยนี่ออกคุโตอ่าบ่ว่าสิจับตัวใดสิหยิบตัวใดสิดึงตัวใดออกคุโตอ่าเดี๋ยวมื้อนั้นผมไปให้น้องจับเล่าวแม่นบ่ที่ส่งคลิปมาให้ผมน่ะผมให้น้องจับเล่าวน้องจับ
นับบ่ได้ เออ ครับ
อิหยังก่อน
ครับ
005 จับเทื่อแรก 005 จับเทื่อที่สอง
ครับ
32 เลขนี่ออก 055
ครับ
523
อื
ออกคู่โตที่น้องจับน่ะเอา
ครับ
เตือนเงืดเลยเอาอืมนี่มีมีมี FC ได้นะครับเนี่ย FC บอกว่าได้กับน้องอยู่ค่ะ อ่ายินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยครับผม
เอาในส่วนแนวทางของตัวเลขเนาะตอนนี้คือมีสองส่วนแล้วเด้
ครับ
ส่วนอ่าผู้ที่เพิ่นมาบอก
ครับ
กับแม่น้องภูมิกับอีกส่วนหนึ่งก็คือน้องภูมินี่แหละ
ครับ ครับ
เพราะว่าเขามาทุกงวดเด้น้องภูมิเนี่ยเขามาทุกงวด
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เฮาก็ต้องรอเบิ่งว่าลอตเตอรี่สิออกมาตอนใดครับแล้วน้องภูมิสิจับตอนใด
ครับ ครับ
คือเฮาสิบ่ไปบังคับให้น้องจับ
มามา
ครับ
ก็คือถ้าน้องอยากจับก็ให้น้องจับ
จ้า
ครับ
ถ้าน้องบ่อยากจับ ก็ให้น้องจับบ่
บอบอ
บ่จับเนาะ
ทีมงานบ่มีบังคับน้องเด้อครับ
ครับ
อ่า ทีมงานบ่มีบังคับน้องเด้อ
เอาตามสะดวกเลยคันว่าได้เมื่อใดว่าสั่นกาค่อยติดต่อกันค่อยไปสัมภาษณ์
ครับ ครับ
ว่าได้เลขตัวใดค่อยเอามาฝากตอนพ่อพี่น้อง FC เฮา
ครับ
ครับ
เออ
แต่กะที่รู้ๆตอนนี้นะเสี้ยนน้อยผ้ารวยกับรวยบ่เลิกนะเตรียมเต้นไปนอนอยู่พุ่นแล้ว ไปนอนอยู่บันดุง
โอ้ไป โอ้เซียนน้อยพารวย
อ่า
อ่าเซียนน้อยพารวยแล้วก็รวยไม่เลิก
อ่า
เอาเพิ่นเป็นญาติกันเพิ่นก็สิไปนอนอยู่พุ่นตัว
เพิ่นเตรียมเต้นไปกลางนอนอยู่พุ่น
อ่าน่ะเห็นบ่
เออ
เฮียนอยู่ตรงข้ามจะเอาเต้นมานอนเฮียนเพิ่นเลย
แมน
ออนเฮียนก็หวงอยู่ตรงข้ามถนนบ่นอน
บอ อ่าบ่นอนบ่นอน
มันบ่ได้ความใกล้ชิด
โอ้
อ่า
บ่ได้ความใจคิด
เข้าใจบ่ มัน
อ่า
โอ
บ่ได้ความใกล้ชิด้กลายว่าเปิดเต้นออกมานี่ฮัลโหลโลดวันต่อไป อ่าเอาจังไดคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ตัวเนาะ
ครับ
จ้า
อ่ารบกวนแม่น้องพุ่มซ้ำนี้เดี๋ยวจังไดก็รบกวนในจังหน่อยมาคันน้องพุ่มหยิบจับลอตเตอรี่แล้วนี่รบกวนโทรมาหาทางช่องแหน่
ผมครับ ครับ
ค่ะ
รบกวนอ่าอ่าแนะแนวทางให้ FC แหน่
ครับ
อ่าแนวทางตัวเลขนะว่า
ครับผมครับ
เนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนซ้ำนี้แหละครับขอบคุณหลายๆ
ครับครับ
คร
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ับ เอานะครับเฮากะ
ภูมิ
ก็รอติดตามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดอ่ามีความเคลื่อนไหวจังใดครับ
น้องภูมิ
แอดกะสินำเสนออย่างรวดเร็วครับผมเนาะสำหรับไลฟ์สดนี้แอด
น้องภูมิ มาถ่ายรูปกันนี่
ออกมาเด้อ
กะขอลงหานก่อนครับผม
ออกมาเด้อ
อ๋อ จ่ายครึ่งเลยไม่เอาค่ะ โอ้ เสียดายเนาะครับเนาะ
อ่ะ
มันหน้าตามต่อค่ะ
น้องน้องภูมิมาถ่ายรูปนะ
งวดหน้ารอติดตามครับผม
ภูมิ
พุ่มกับห้องบ่เฮ้ย
ไปยังอะ
เฮ้ย
ไปยังเขามาออกมาแม่
หยุดหยุดหยุด
อยู่ในนี่
หยุดหยุดไปไหนล่ะนี่
อืม
อ่าอ่า
แล้วสิไปจีกัน
หยุดแล้วครับหยุดแล้ว
ไปไหม
ลี่ลี่บอกมันออกมาเลย
หยุดไปแล้ว
แอมของแอมมา
เอาเอาออกเอาเอาออก
แม่ไปก่อนเด้อนี่เด้อ
บัดย่ำนี่คือเว้าคอยแถบัดย่ำนั่นคือบู๊ย
มามานั่น
ตัดท้ายออก
ตัวไหนครับ
กลางเอากลาง
จากน้อย
นี่บ่
เอากลางเออ
โอ้อะไรขี้เหรอ้
อืมโอ
เอาขี้กับขี้
น้องพุ่มเมาค่าขนมโอ๊ยอีแม่
รอติดตามพระเขมรลึกลับค่ะ <laughs> เม็ดเดียวนั่น <laughs> ใครพาเอาสัน
มาเอา
ใครนี่ใครผู้ใด
อุ้มเนี่ยอุ้มเนี่ยอุ้ม
ใครอาจารย์ให้มานะใคร
เห็นบ่
เอาบ่
พาให้มา
พี่
มีเลขบ่
อุ้มน้องถ่ายรูป
เออ
นี่เด้ไทยมันขี่รถนี่
อ่ะอ่ะทายให้นะ
บ่เอาบ่ให้มันไก่เออเอาเอาตั้งก็ได้นั่งอยู่คนละแจว
เอาบ่
เออ
สอง
เอากี่หันหน้ามา
น้องภูมิ
แต่ว่าอยู่กับอันนั้นโพด
อ้าวอันนั้นยางออกมาพอดี
พอดียังว่าพอดีติดขา
น้องภูมิน้องภูมิ
ไงหน้า
น้องภูมิ
เงยหน้าขึ้นนนนน
น้องภูมิ
มาลูกมาเนี่ย มาแม่ลูก มาเอาเงินน้ำแม่คู่นี่แล้ว มาซื้อนมลูกมาซื้อนมั
น้องภูมิคร บ น้องภูมิ
ขอบคุณครับ
ภูมิครับ
สวยๆครับ
นี่
โอ้ยจักได้รูปได้เนี่ยบุ
เอาเอาเอา
เอาล่างดู
เอาแม่ป้าหน่อย
เลือกเว้ย
น้องภูมิน้องภูมิมาตังซื้อนมลูก
ครับเร็วไปครับเอาเร็ว
ตังซื้อนมลูก
เร็ว
อันนี้
พี่ไว้พ่นบ่
ฮะ
ไหนไหนอันนี้ของไม่คู่บ่
โอ้ยจะปิวไปทางไหน
เอาอะ
แม่เมื่อพอดีซื้อแมงมาให้อีพ่อ
เอาหน้าชีดเอากลับขึ้นไปแล้ว
บ้าเอาใส่กระเป๋าหรอบ่
แมน
ลุงดูหนู
ฮะ
นี่หนูดังกับแม่ครูแล้ว
น้อง
เอากระดาษมา
น้องภูมิ
โอมครับ